สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bangorn ม่วนชื่นนอร์เวย์ มือดึกนะจ้ามือดึกโอ้ย กินกับสิกินเป้าให้หยังกับมาเมาม้อยนิดนึงขนมเส้น ก็น้ำจิ้มอันสมูทตี้ที่ใส่เครื่องสมูทตี้นั่นล่ะปั้นใช่ไหมเขาเฮ็ดไว้เนี่ย ใส่กระปุกบักง่ายไว้กินได้หลายเทีย ผักเหมือนเดิม สาระเนี่ย กับอันผักชี หอมป้อมหอมป้อม <laughs> ลูกน้ำหน่ะลูกเบิ่งการ์ตูนอยู่ความคุณ อันแล้วการปลาซาบะความจริงอันสิย่างเฮ็ด น้ำยาขนมเส้นมีคนอันสั่งว่าเพิ่นอยากกินน้ำยาขนมเส้นเฮ็ดให้กินแน่ว่าซั่น อันก็เลยสิมาเหมาหมอยต่อ กำลังติดล้มติดล้ม คอนสวาป่าไปน้ำเด้อจ้ะมุมมามกับ Bangorn เนี่ยนี่ อืมปลาตัวหนึ่ง ตัวปลาตากลมกินปลาแล้วฉลาดได้จ้ะ <laughs> แม่งเลย ไม่เห็นฉลาดจังทีวะ อืม ขนมเส้น อยู่นอร์เวย์มันเป็นขนมเส้นแห้ง เพิ่นเอามาต้ม ความจริงมันต้องมีผักห่อด้วยเนาะ แต่ว่าบ่มีจ้ะลืมซื้อ มีหยังก็กินนั่นน่ะเนาะ ของมันแพงมื้อนี้ไป ช้อปปิ้งกับลูกมาเบิดตัว เกลี้ยงแมทเลียด กระเป๋าแบรนด์แฟนทิ้ง
Kan
กระเป๋าแบรนด์แฟนทิ้ง ซื้อเสื้อผ้าเบิดพันกว่าพี่น้องโอ้ตาย อืม น้ำจิ้มเนี่ย มันประยุกต์ได้หลายอย่างนะ อืม เจริญอาหารเนาะ กินหยังก็แซ่บเปิดละว่าได้ได้กิน น้ำเป็นรอบเดือน กินกันแบบนี้เลยจ้ะ คำนี้ไง จัวแล้วแหวน้ำจิ้มว้าย เพียมึงดู หืม อืม
Wow.
ขออนุญาตมูนม้ามกับ Bangorn กันเด้อ เดี๋ยวซิฟอยให้ฟัง
Mm.
เฮ็ดคำแย่เลยจ้ะจังสิอิ่มไหว ปลา โปะลงไป
Mm.
มานี่กะ น้ำจิ้ม จั่วลงไปโอ้ย อืม เข้ากันนี่ดีเด้ เมี่ยงปลาเด้เขาเอิ้นเมี่ยงปลาทูเด้เนาะ มีเนื้อหอกับแซ่บเก้า ผักชีไหม ผักชีชุมนี่ หอมป้อมนี่เพื่อนนี่มาจากอิสราเอลเลยจ้ะ ส่วนใหญ่คิดว่าเนาะ อืม สาระเนี่ยบ่คือบ้านเขาดอก เป็น พันธุ์ใบใหญ่ๆ กินฉุนอยู่แต่ว่าหอมแบบ คือบ้านเขาแหม แตกต่างอยู่เด้ ผักนอร์เวย์ปลูกบ่ได้จ้ะ
Wow.
หนาวแล้วตอน นี้
Det var triks på ekte. Ja.
ใบไม้ร่วนแล้ว
Det er ikke på ekte. Jo,
ความหนาวก็อยู่
det er det faktisk. Hvorfor?
สามสี่ห้า แล้ว
Det er det ikke på ekte.
ทางเหนือเพิ่นก็ลบแล้วจ้ะ
Det er det ikke på ekte.
เหนือสุดๆน่ะบ่เคยไปอยู่ดอก อัน
Se nå.
เพิ่นลบเท่าใด
En, to, tre.
ยี่สิบสิบกว่าพุ่นเด้
Det er det ikke på ekte.
อีกอย่างหนึ่งแสงเหนือพี่น้อง แสงเหนือ งามงามเนาะเว้ย เห็นแต่เพิ่นถ่ายรูปว่ายังไม่เคยเห็น ของจริง มาอยู่ต้องหลายปียังไม่เคยได้เบิ่งอยู่แสงเหนือโอ๊ยฟง <laughs> ขอโทษ <laughs> ความมุมม้ามนี่บ่เข้าไผออกไผเลยจ้ะ จั่วลงไปนี่ ปลานี่อัน หลายหลายเด้อยู่นอร์เวย์ ยามมันมาเป็นฝูงเพิ่นพากันไปตกฟาดเบิ่มฟาดเบิ่ม บ้านเขาก็เอิ้นปลาซาบะแหล้วเนาะ อยู่นี่เพิ่นเอิ้น mackerel mackerel ซั่น หัวมันสิใหญ่โพด สิหาผัวบ่ได้แน่นี่ <laughs> เอาเอาอีกจะค้ำก่อนจังยีฝอย อืม อลิซา kan mamma få papir?
Den var
อืม En papir. นี่หยังเลียนแบบสาวเจยบ่ ใส่ลูกออกคือ <laughs> Kan jag få pepparkaka?
Varsågod.
อืม Thank you. บ่ <laughs> นี่แหละอัน คือ น้ำทิพย์ชโลมหัวใจแล้วจ้ะลูก บ่ว่าลูกอันอยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่นี่ อยู่เมืองไทยก็ <coughs> ใหญ่แล้วแต่ว่า บ่ทันได้ จั่งใดล่ะโอ๊ยไปเว้าถึงเขาเถอะ <laughs>
Begge to.
ดูแลตัวเองบ่ได้ แม่น คิดนำ อืม อืม อืมโดนแล้วมั้ยพี่น้อง สิได้ฝอยป่ะนี่ หรือสิเป็น กินซื่อๆ กินย่างหนา <laughs> มันแซ่บไปเลยได้อหยุดบ่ได้แล้วจ้ะ อืม มุมม้ามกับ Bangorn จั่วลงไปน้ำจิ้มวายดู อืมดู เพีย เพีย อืม
Wow! Det ligger på ekte.
ไก่ปีมเราจ้ะ
Skal vi se på den? Mm, ok. Nå skal vi se på den.
บ่มีผักคอ ถ้ามีผักคอสิ perfect กว่านี้เด้พี่น้อง อันนี้ก็แซ่บแล้วล่ะ
Jeg skal velge agurk. Agurk er så digg. Ikke det, ikke det,
อืม
ikke det.
ดูแล้วบัดนี้ อิ่มก่อนเด้อสิฝอยหลัง
Oi! Nei. La, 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 la,
หืม
la, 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 la,
แค่ขี้เขียวอ่างลงแล้วบัด
la, la, la.
เบิ่งพี่น้อง หญิงไทยหลายๆคน มาอยู่นอร์เวย์ การรับบ่ได้การพยาบาล ระบบการแพทย์ต่างๆ คือให้อัน เป็นไง ร่างกายบำบัด <laughs> ขี้แตกอ้วกแตกพี่น้องท้องเสีย แบบสิเป็นสิตาย ทั้งขี้ทั้งอ้วกเป็นบ่ ลูกเนาะตอนนั้นลูกเท่าไหร่สองขวบ ทั้งอ้วกทั้งทายพี่น้องเอ้ย เขามันเป็นอันมันสิมานี่แหละย้ำนี่แหละ หนาหนาว แล้วเขาเอิ้นไวรัสลงท้อง ไวรัสในกระเพาะ เป็นไง พาอยากพาลูกไปหาหมอ เพิ่นก็ว่า บ่บ่ต้องพามา คุณแค่เช็คไข้ว่าอั่นมีไข้ขึ้นสูงบ่ แล้วก็พยายามให้เด็กดื่มน้ำตลอด อย่าให้ร่างกายลูกขาดน้ำมาสิ ถ้าเขาบ่มีไข้สูง แล้วแบบว่าไม่มีการชัก ก็คือดูแล อยู่ที่บ้าน ตอนแรกเขาบ่เข้าใจเลยพี่น้องเป็นหยังคือเฮ็ดจังซั่น แม่นอยู่ตอนหลังนะเข้าใจเพราะว่า เออ มันซอยกันยังบ่ได้เพราะว่ามันเป็นไวรัสในกระเพาะ
En, to, tre,
ก็คือให้เขาถ่ายออกมาให้หมด
fire, fem,
แล้วก็อ้วกออกมาจนหมดจนไวรัสตัวนั้นน่ะ
sju, åtte, ni, ti,
มันออกมากับอาหารกับอันการถ่ายเนี่ย
elleve, tolv.
เขาก็จะหายเอง อีหลีกินถ้ามีน้ำเกลือแร่ก็คือคือกินน้ำเกลือแร่ถ้าบ่มีก็คือ เอาเกลือหยอดใส่โซดา ให้ลูกกินแล้วก็เป็นน้ำเกลือแร่ ก็คือ ร่างกายบำบัดด้วยตัวเอง ห้าลางคนนั่นนอร์เวย์นี่ ผู้ใดเป็นไข้เป็นหนาวห้างเทียเพิ่นก็บ่กินยาเด้ เพิ่นให้หายเองพี่น้อง คือยาเนี่ยบ่ต้องถามหาบ่คือเมืองไทยเขาเด้ เอ่อแก้อักเสบเอ่ย แก้น้ำมูก แก้หวัด แก้ไอ มีทุกอย่างเนี่ยเขาไปย่างเข้าร้านก็ซื้อได้แล้ว อยู่นี่ซื้อบ่ได้จ้ะ ต้องมีใบสั่งแพทย์ ยาคุมก็ยังซื้อบ่ได้เลย ต้องไปเช็คความดอกความดัน จ้าง เซียนสามารถ ไปเอาอันคือได้ใบเสร็จมา โรงพยาบาลบ่มียาเด้พี่น้องโรงพยาบาลน่ะ โรงพยาบาลนอร์เวย์บ่มียานะจ๊ะจะไปคิดว่า ไปหาหมอฉันไปรับยาที่ช่องนั้นช่องนี้มันมีจ้ะ ยาอยู่ร้านขายยา เขาไปหาหมอหมอเขียนใบสั่ง ยา ส่งไปในอีเมลร้านขายยาก็สิมีชื่อคนนั้นอยู่ เขาก็แค่ ย่างไปร้านขายยาบอกหมายเลขบัตรประชาชน เขาก็สิโชว์อยู่เลยว่า อ๋อ คนนี้หมอสั่งยาอหย่างไว้ให้ก็ไปซื้อเอาอยู่นั่นบ่แม่นว่าไปรับยาอยู่โรงพยาบาลเด้อจ้ะ แต่ว่ายาบางตัว ก็ฟรี เอ่อแต่ว่าการหาหมอประจำตัวเราต้องจ่ายตังค์ค่ะ เมื่อก่อนน่ะเขาบ่เข้าใจ Jenta, kan du ta ned med lyd litt grann? Veldig høy, Alisa. Veldig høy lyd. Tusen takk. Nei.
Glemt.
ก็คือว่าอันนี้ล่ะจ้ะ ขาดตอนนิดนึงเนาะพี่น้อง ไปหาหมอ บ่บ่แม่นว่าสิได้ยามาเลยนั่นก็คือว่าได้หมอส่งอีเมลจิ๊กแจ๊กจิ๊กแจ๊ก <laughs> ไปหาร้านขายยาเขาก็ไปเอายาอยู่ร้านขาย ยาสินะ
En, to, tre.
แล้วก็จ่ายตังค์ แต่ว่าส่วนใหญ่คือการผ่าตัดใหญ่หรือการอย่างสี่ส่วนใหญ่จะฟรีได้จ้ะ แต่บางวันก็บ่ได้รู้แน่ชัดเด้อยังพูดบ่ได้เพราะว่าไม่เคยผ่าตัดใหญ่หยัง สวัสดิการการพยาบาลส่วนใหญ่น่ะฟรี เด็กน้อยอายุ เอ่อ ทำฟันฟรีตั้งแต่เกิดจนถึงอายุสิบแปด เพราะสิบแปดแล้วถึงยี่สิบห้าจ่ายครึ่งราคา ค่าทำฟัน จัดฟันถอนขูดหินปูน และเกิดถึงสิบแปดปีฟรี อ่ะ นี่แหละความสวัสดิการ เอ่อ การพยาบาลอะไรอย่างสิส่วนใหญ่ สำหรับเด็ก ฟรีหมดจ้ะคนท้องก็ฟรี ผู้สูงวัยรู้สึกบ่รู้บ่ว่าบ่เคยสูงวัยอันนี้บอกบ่ได้ แต่ว่าที่ฟรีที่รู้แน่ชัดก็คือ คนท้อง
En, to, tre, den kom.
กับเด็กถึงอายุสิบแปดปีฟรี ค่ะ แล้วก็
En, kom.
เอ่อ นี่แหละก็คือร่างกายบำบัด
En, to, tre, fire, fem.
ที่ที่เน้นจริงๆเลยค่ะ ตอนแรกบ่เข้าใจมาอยู่เป็นหยังหมอสิเป็นสิตายแล้ว หมอบ่เฮ็ดหยังให้เป็นไข้แทบตายให้ยาพารามาก็มากินอยู่บ้าน พักผ่อนหมอเป็นหวัด จนเสียงบ่มีหมอก็ คือว่าให้กินน้ำเยอะๆพักผ่อนเยอะๆเท่านั้นการแนะนำของเขา นั่นแหละค่ะบ่คือเมืองไทยคือว่าเมืองไทยนี่ มียาตัวใดเนี่ยว่าดี <laughs> ปุ่มใจได้จ้ะ บ่มีการมา ยาเป็นกระสอบเลยพอไปเมืองไทยน่ะ แต่อยู่นี่เขาบ่เน้นว่ากินยาจ้ะแต่เท่านี้ล่ะมีเรื่องที่มาเม้ามอย <laughs> ถ้าบางข้อมูลเขาบ่รู้แน่ชัดเขาก็บ่กล้าเว้าเลยจ้ะ แต่ว่าเรื่องอันนี้ล่ะเรื่องการพยาบาลอันฟรีเด็ก แรกเกิดถึงสิบแปดปี โอเคมื้อนี้ก็ เม้ามอย แค่นี้ละค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณแม่บังอรม่วนชื่นนอร์เวย์นะเด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะมีหยังกะคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากให้เฮ็ดหยังได้ แนะนำติชมได้นะคะเพราะว่าเป็นช่องใหม่เนาะต้องการการคอมเมนต์หรือต้องการการแนะนำจ้ะ วันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย happy สวัสดีค่ะ